T20p นะครับ อาการลูกค้าแจ้งมาก็คือหน้าจอมืดไปเลยนะครับ คือกล้องดับไปเลยนะครับ <coughs> กล้องดับ บินบินไปแล้วหน้าจอดับไปเลยนะครับ หน้าจอของกล้องนะครับ ก็คือกล้องนะครับ หน้าจอของกล้องนะครับ ดับ แล้วลูกค้าก็กด ให้เครื่องกลับมาคือใช้คำสั่ง return to home นะครับ ให้ตัวโดรนกลับมานะครับ แล้วก็มาทำการเช็คดูนะครับว่า กล้อง หรือว่าเรดาร์ตัวหน้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ สรุปก็คือ ตัว Avionics ตัวนี้นะครับ มีปัญหาเสียนะครับ ทำการเชื่อมต่อตัวรีโมทกับตัวลำ ไม่ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองทำการกดเชื่อมโยง เข้ากับตัวรีโมทนะครับ มันเชื่อมได้นิดเดียวแล้วก็เด้งหลุดไปเลยนะครับ นี่กด รีเซ็ตนี่ครับ
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้วกรุณาลงจอดและเติม
เห็นไหมครับอันนี้เชื่อมต่อไปนะครับ เชื่อมต่อรีโมทแล้วนะครับ
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
แล้วก็หลุดไปเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ
ยกเลิกการเชื่อมโยงอากาศยาน
เชื่อมได้แป๊บเดียวแล้วก็หลุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวกด เชื่อมโยงอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มากดที่แบตนะครับ
คุณมียาฆ่าแมลงหมดแล้วกรุณาลงจอดและเติม ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
นี่ เชื่อมกับรีโมทแล้วนะครับ หลุดแล้วนะครับเห็นไหมครับ
ยกเลิกการเชื่อมโยงอากาศยาน
หลุดไปแล้ว ก็สรุปได้ว่าอาการเสียเป็นที่ Avionics นะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนตัว Avionics นะครับ นี่ serial ตัวนี้นะครับ